ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้กลับอยู่เกม Garrys' Mod นะฮะ วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีนะฮะ ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะฮะ โอเค ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะพอดีมันมันเป็นอะไรไม่รู้เกม เออแป๊บนึงแป๊บนึงครับ อ๋อแป๊บนึงนะฮะ เออช่างมันเถอะฮะมา เออ ก็นะฮะ วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีนะฮะ ตามประเด็นเลยนะฮะ เราก็เราก็เดินไปนะฮะเดินเดินทุบทุบป้ายทุบป้าย ทุบป้ายทุบป้ายทุบไม่ให้หมด อย่าให้เหลือ มีรหัสลับโอ้โห สองสามแปดสี่ห้าเก้าศูนย์ อะไรเนี่ยมีแปดสองตัวโอ้โหดูทางสิ
それは
มันต้อนรับเลยใช่ไหมเนี่ย
すべてのものに与えられている。
ไม่ได้การปาระเบิดไปแล้วมีอะไรบอกวะ
買うことはできない。
ตุ้มไม่มีเว้ยโอเค
人は往々にしてそれを無駄にし、
มือจิบหายเลยปิดไฟฉายนี่หลอนเลยกู
それをそれに追われる。
ห้าสองศูนย์
それ、
เฮ้ยมีอะไรวะให้กดรหัสลับแน่นอนเลย
な
เราต้องไขรหัสนี้เดี๋ยวก่อน บอกวะเข้าไปดูก่อนเออเออเอออะไรวะแล้วไอสัตว์ปล่อยกูไปเหี้ยพ่อมึงตาย สัตว์พ่อมึงตายปล่อยปล่อยกู เหี้ย สัตว์เดี๋ยวกูรู้นะสัตว์ใครสร้างเกมอ่ะ นะโหนี่ปุ่มกดเลขไงเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้า ผมจะเดานะเลขแปดนะผมชอบเลขแปดนะ เลขแปดเลขแปดเลขแปด คลิก E ใช่ป่าวะเอาเฮียถูกด้วยไอ้เฮียเดาเองไงไอ้สัตว์เอ้ย นี่ทำไมกูมันเดาเก่งขนาดนี้วะ เนี่ยก็ยืนนิ่งไอ้สัตว์ไม่มากูเชี่ย เราก็เดินไปฮะเราจะเดินไปนะฮะมีแล้วป่าวะ เฮ้ยเฮียเลยวะ สัตว์ตกใจหมดเลย เย้ย สัตว์เดี๋ยวเจอในสักคนเดี๋ยวผ่านหน้าคุณ เชี่ย โอ้ห้อง มีถังซักผ้าด้วย อะไรวะเนี่ย ทีออสยูอะไรเนี่ยมีดวงตาด้วย เดินไปเดินไปเอออะไรเนี่ยสัตว์ตกใจ เชี่ย สัตว์เอ้ยมีตังกาละยิงแม่งเลยสัตว์ ไอสัตว์พองตายหยับพองเหรอเอาหมุนนี่แก้วไอสัตว์ หมุนหมุนพองเหรอเฮ้ยเนื้อคนเว้ย โหสุดยอดเลย สัตว์แกว่งไปแกว่งมาของเล่นเลยกู อะไรเนี่ยทูออมลามีรูปดวงตาด้วยมันจะสื่ออะไรให้กูรู้เนี่ย
それはすべてのものに与えられている。
เอออะไรวะเนี่ย
買うことはできない。
คุยอ่านไม่ออกเข้าใจไหมอ่านออกแต่แปลไม่เป็นเนี่ยสวยมากเลย
人は往々にしてそれを
เอาถอยครับ
無駄にし、それを
เราพ่อสแตนบิลเลยครับไม่ถอย
それに追われる。
เดินเดินไป
それ、
อะไรเนี่ยตายเหรอเค
なんだ。
ไอ แอล ช่างคุณครับคุณจะสื่ออะไร อ่าไอสัตว์ไม่คืนให้กูด้วยเกรียน เกรียนจริงๆไปดีกว่าวะ มันต้องมีอะไรไขคุณนายได้สิ ถือปืนไปแล้วเตรียมตุ๋ยเลย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันกลับกลับไปดูที่เดิมก่อนดิ คุ้นคุ้นวะ มันมีอะไรแปลกๆวะดูตาเนี่ย นี้อ่ะมันเข้าใจอยู่นะ Start on แอบมอง มีคนแอบมอง เนี่ย คุยถอก กระตุกชิป สตรีมแรงมากเลยอ่ะ ให้ทำเหี้ยเลยวะ อะไรวะเนี่ยเขี่ยขาวเลยตีนึง เฮ้ยมีศพด้วยโอ้โหใครมันเผาไม่ทำตามพิธีกรรมวะเฮ้ยประตูเปิดโอ้โหต้อนรับเราอีกแล้ว เวรแล้วมึง ยิง แอล พี จี ไปแล้วไม่มีโอเคมีมีโต๊ะ เก็บผม ไอสัตว์ไม่เข้ามาไหมไอสัตว์ พ่องตายกูมึงเข้ามาดีเฮียกูกลัวเป็นนะไอสัตว์ สัตว์ไม่เข้าไหมกูดึงเอาก็ได้สัตว์ โอเค มามากูมึงอะ เออ แน่ห้องนี้มัน เป็นห้องอะไรวะเปิดหน่อยดิโอ้โหห้องน้ำด้วยมึงเป็นจุดที่เจอบ่อยที่สุด แหมจะมีอะไรต้อนรับปะเนี่ยอะไรเข้าไปตายเข้าไปตาย เอ๊ะเข้าไปตายยังไงงง ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่เลือดโอ้โหไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้กระจอก ไม่น่ากลัวแล้วโอเค เห็นบ้างไหมเนี่ย ยินนิ่งเห็นเกิดอะไรขึ้น โอ้เหลือทุย เฮ้ยเหี้ยประตูปิด สัตว์ไอสัตว์โอ้ยโอ้ยเลือดรถเหี้ยพองตายสัตว์ตายตายเอื้อ ไอสัตว์เดสไตเลยกู สัตว์เอ้ย โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย สัตว์เอ้ย นี่ก็เฮ้ยเหี้ยโผล่หน้าวะคิดเอง มันต้องมีอะไรสักอย่างในใต้โต๊ะนี้ ไหนลองมาลองไปประตูอีกบานนึงสิเฮ้ยอ่ะแป๊บหนึ่ง <laughs> เหล็กเหี้ยต่อยไม่เข้า ประตูอีกบานอะไรวะเปิดอ้าวอ้าวอ้าวไอสัตว์ล็อกเหี้ยต้องหากุญแจ กุญแจอยู่ไหน กุญแจจ๋า สัตว์ มีมีศพด้วยฮะต้องแถวนี้ดิสัตว์ตรงนี้ปะวะ ตรงนี้ปะวะไม่มี อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเว้ยจาง วิมีไขควงด้วยโหเอาไปแงะแน่นอนให้ความชัวร์ห้าร้อยเลยอือหือผมนี่โหนี่ไขควงไงวะดำชิบหายเลย ใครไปเอาลงสีวะเนี่ยอ้าวเหี้ยประตูเปิด ถือเพื่ออะไรวะเนี่ย สัตว์โหดูทางสินี่อะไรวะ หวังว่าคงไม่มีอะไรใช่ไหม อะไร not you อะไรวะเนี่ย ที่เหลืออ่านไม่ออกเลย โอ้โหไม่เข้ามาด้วยนะไอสัตว์โอ้โหดูทางสิ สัตว์วิ่งแล้วไม่มีอะไรโอ้โหรอดแล้วโหเกือบหัวใจวายเมื่อกี้โอ้ยแอบมองเราได้โอ้โห คุยอย่างนี้นี่เอง อะไรวะเนี่ยมีจอทัศน์ ให้เรากดเลยแน่นอนเลยกดมั่วเลยกู ไม่รู้กดเฮียเลยกดมั่วไว้ก่อน เผื่อถูกเฮียเดาเมื่อกี้ กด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 ดิแล้วพ่อมึงตัดลิบบิ้นเหรอ กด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  กดกดกด กด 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 กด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  กดเข้าไปกดอย่าให้เหลือ สัตว์ โอ้พอกดแม่งไม่มีอะไรให้กูดูเลย ออกดีกว่า หวังว่าคงไม่มีอะไรใช่ไหมตอนออกถือแม็กนัมร้อยไอ้สัตว์มีเหี้ยโผล่มายิงไม่ให้หมดเลยตอนนี้ เออเดินไปเดินไปเดินไปเฮ้ยห้องโถงเปิด เฮ้ยเลยร้องหน้านั่นเลยอ่ะห้องโถงเบลอเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ยไม่มีเลยโล่งโจ้ง โอ้คิดไปเอง อุ้ยเหี้ยตกใจอะไรอะ จบด่าน ด่านต่อไปเหรอไม่ก็แน่ โอ้โหเล่นตั้งนานไม่น่ากลัวเลยโอ้โห สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ขอยิง ขอยิงปืนก่อนจบคลิปดีกว่า ยิงไปเลยโอ้โหไม่กันทีเดียว ดับดิ้น โอ้ไอสัตว์มิสไซ โอเคครับก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจทำทำคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ